เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
แอะ
เฮ้
ไปทางไหนวะ เอ้ยหลงทาง
เราต้องทำอะไรอ่ะ
ให้ดูอ่ะพี่มีอะไรให้ดู
มันออกยังไงวะ อ๋อทางนี้
ทางไหน
วายแม่
พี่ใส่มันมาใช่ไหมพี่บัว
นี่คือไปไหนวะ
ไม่มี อืมอะไรเราอะ เอาอะไรอะ
อีจี้
เดินตามไปอย่างนี้เลย
โอเคแล้ว
พี่หมีพี่หมี
ทุกคนนะครับเมื่อกี้มีคนเขาถามหาสีชมพูอยู่ครับแล้วสีชมพูเขาก็กลายเป็นศพไปแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับ
พี่หมี คือเขาอยู่กับผมเขาเพิ่งจะคุยกับผมเมื่อกี้เองนะเขาเพิ่งจะได้คุยกับผมเมื่อกี้เอง
คือถ้าเกิดว่าผมแบบว่าบอกว่าบันดาลโทสะที่จะเชื่อไหมครับ
จบแล้วกูเจอฆาตกรแล้ว เจอแล้ว
คือ
นี่
เอ้ย
ใครนะครับ
พี่หมีพี่หมีพี่หมี TV
ไม่ใช่ผม
บูเบลบูเบล
เดี๋ยว
เพิ่งสังเกตนะบูเบลทำไมแม่งตัวเขียววะ
ไอ้เหี้ยนนท์ทำไมมันไม่ฆ่าวะถ้าเกิดเมื่อกี้คือผมอยู่กับไอ้นนท์ใช่ไหมแล้วเขาอยู่กันสองคนเมื่อกี้ตัวเขียวอ่ะคือไอ้บูเบลอ่ะผมเห็นแล้วว่าบูเบลอ่ะอยู่กับเรนนี่เว้ย ผมป้องกันตัวครับ
ผมป้องกันตัว
น่าจะเป็นตาหมีแล้วเนาะ
ถือมีดด้วยนะ
คือเมื่อกี้
เพิ่งจะคุยได้คุยกับสีชมพูเมื่อกี้เองอะ
คือผมเดินลงมาทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม ว่าผมเห็น <laughs> แล้วว่าสีเขาอยู่กับสีเขียวทีเนี้ย ผมเห็นว่าผมเดินออกไปตามสีเขียวอ่ะผมเห็นไอ้นนท์มันเดินมา คือผมก็คิดว่าอ่ะ รู้กันเพราะว่ามันต้องเห็นชื่อผมเป็นสีแดงไง
ทางเข้ายมโลกนะคะคุณหมี มีอะไรจะสารภาพกับ นาทูตเดวโลไหมคะ
คือ ถ้าเกิดผมรับสารภาพผมได้รับโทษครึ่งหนึ่งหรือเปล่าครับ
ถ้าคุณทำเพราะแค่เห็นเราไปสนามอารมณ์ ตาหน้าคุณโดนแน่ค่ะ
มันแบบว่าคือผมไม่เห็นอ่ะแล้วผมไม่รู้มันต้องกดปุ่มไหนอ่ะแล้วผมกด ปั๊บเลยอ่ะ
มีคนปาแล้ว อ๋อเราก็เลยเป็นหนูลองยาซะเลย
ใช่ครับผมไม่เล่นไม่เป็นครับ
อ๋อเดี๋ยวนะ
ผมเห็นว่าเราเกิดด้วยกันผมก็เลยคิดว่าคนนี้แหละน่าจะต้องลองดูสักที
สุมา เกิดด้วยกันไม่ได้แปลว่าจะตายด้วยกัน
เนี่ยไอตัวฆ่าผมเนี่ยไอตัวเนี่ย
อุ้ยแม่สองศพเลยเหรอ
ว้าวเนี่ยมันควรฆ่าบูเบลเว้ยบูเบลฆ่าสองทีแล้วเว้ย
ตายโอ้บี ตายสอง
แต่ว่ามีสองคนมีอยู่สองคน แต่หายไปคนหนึ่ง
เป็ดมี3คนตอนนี้ในเกมแต่ว่าโดน
ใช่เป็ดมี3โดนวนหนึ่งเหลือสอง
เอ้ย
ผมโคพี่โยตอนเนี้ยเพราะว่าผมเจอพี่ตั้งแต่เล่นมาเขาไม่เจอตัวเองเลยนะ ครูพี่เดียวได้
เชื่อใจพี่เบลได้ใช่ไหม
เชื่อใจพี่เดียวได้เชื่อใจได้
พี่เดียวเชื่อใจได้
พี่ อุตส่าห์โดนโมดเอ้ยไม่ใช่พาโมด
โมดด้วยนะ
แล้วล่อไปตรงแถวแถวมีท่ออ่ะใครจะเชื่อพี่ผมไม่
ผมถามหน่อยโหวตอะไรกันตอนนี้
ผมกดข้ามนะผมไม่รู้
กด skip
พี่โหวตกิน
อ้าว
อ้าว
ผมเหลืออีก quest เดียวผมเหลือ quest เดียวผมเหลือ quest เดียว
เหลือสอง
ไม่เหลือสอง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 ผู้ผิดเหลือสอง
ผมอยากรู้ว่า silent นี่คือมันห้ามพูดหรือมันฆ่าได้หรือเปล่าหรือ
ทุกคนปลอดภัยสำหรับตอนนี้ข้าม
ฮัลโหล
เปิดไมค์นี่เองกูถึงว่ามัน
ผมอยากรู้ว่าไอ้เหี้ยถ้าตำแหน่ง silent เนี่ยมันสามารถฆ่าคนได้ด้วยหรือเปล่าหรือว่ามันแค่ห้ามพูดอย่างเดียว
ฆ่าได้ครับ
มึงรู้ไหมถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ไอ้เหี้ยนนท์อ่ะกูเห็นแล้วเว้ยว่าเลนนี่อยู่กับบูเบลเว้ยแต่กูเดินตามบูเบลออกไปแล้วและเห็นไอ้นนท์มันเดินสวนมาเว้ยคือถ้าไอ้นนท์มันฆ่าบูเบลอ่ะ กูกะว่ากูกดเลนนี่ปุ๊บบูเบลโดนฆ่าปุ๊บคือทุกอย่างจบเว้ย เหี้ยนนท์แม่งเดินกลับมาพร้อมเดินตามหลังบูเบลกลับมากูแบบเย็ดเท่กูไม่มีอะไรจะพูดไอ้เหี้ยบทคำชิวเอาไอ้สัตว์เอ้ย
เราเกือบเป็นกุญแจที่นำสู่ชัยชนะของเราเป็ดแล้ว
โอ้โหจบเลย ผมหาคุณไม่เจอนะคุณเอกนะรอดไปนะ
หนูยังไม่ได้ใช้หน้าที่หนูดันทรงเกียรติเลยอะ
อะไรอะ
ดูศพได้ยังไงในเมื่อเธอเป็นศพ
นั่นแหละพี่ประเด็นหนูเป็นศพแรก
เสียใจด้วยนะ
โคตรแย่เลย
ก็
มันเป็นแค่ห่านธรรมดา
เข้าเกมมาคนอื่นเขาก็เงียบหมดคนเนี้ยเฮ้ยเฮ้ฮัลโหลเฮ้อย่างเงี้ยผมก็เลยสักทีนะ
ข่าวหน้าเราจะตุ้งแช่ใส่
เกลือเลยครับ
ในระหว่างนี้เราก็ดูคนอื่นกันไปครับคือ
ไอ้สัตว์ทำตัว
พี่ตายยังไงวะ
โดนไอ้ยีดปาดเนี่ย
ดาวน์โหลดอยู่แล้วบีมาแทงข้างหลังฉัน
อ๋อ
ที่อย่างเงี้ยแม่งเสือกฆ่าเป็นทีตอนแรกแม่งเสือกฆ่าไม่เป็นไม่งั้นนะบูเบลไม่ได้มานั่งจี้กูหรอกเนี่ย
กล้ามากนะ
อีกกล้
ามากนะ
อุ้ย
กดเตะมันในดิสคอร์ดแล้วว่าตะเม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เท่ากับว่า
โดนท่อ
มันไม่ต้องโอ้โหไอ้เหี้ยวิญญาณตามติดไอ้นนท์เต็มเลยไอ้เหี้ย ดูฆาตกร ไอ้เหี้ยนี่ก็ฆ่าผมไอ้สัตว์มันเป็นเพื่อนผมแท้
งั้น
แล้วมันฆ่าบูเบลตั้งแต่ตอนนั้นนะแม่งจบไปแล้ว
พี่หนูเป็นจี้แล้วหนูสิงจี้ร่างจี้ได้
กูจะจำมึงไว้ไอ้นนท์ว่าเวลามึงจะกด อะไรก็ช่าง มึงจะยืนนิ่งโอเคกูจะได้รู้ วิเป็นคนดีวิ่งเข้ามาแก้ไข
ปาดิ ชั่ว
เออปาดดินั่นสิปาดเด้
เฮ้ยฝาเป็นโดโด้
โดโด้นี่ต้องทำยังไงก็ได้ให้โดนโหวตเนาะ
ได้
แต่แอบยากนะ
เฮ้ยทำไมมันไม่ค่อยมีใครฆ่ากันเลยวะเฮ้ย ทำไมสถานการณ์ตอนนี้เขาดูเงียบเงียบกันทรงๆกันจังวะตำรวจตั้งด่านเหรอ
กลัวโดนเลย
โอ้กระจุก จัดเลยไอ้นนท์ไม่ยอมจัดวะ เนี่ยนนท์ข้างล่างเอาเลยเออเดินมา เออเนี่ยแหละเนี่ยแหละหวดหวดหวด ไอ้นนท์ เมื่อกี้ถ้าเกิด หวดเลยโอ้โหแม่งใกล้คนแล้วว่ะหวดด่วนถ้ามึงจะหวดมึงต้องหวดเดี๋ยวนี้ มึงต้องหวดเดี๋ยวนี้นนท์หวดหวดหวดปั๊บ กินเลยมับ ไอ้เหี้ยทำไมมันโอ้โหมันกลับมารวมตัวแล้ว
เกือบโดนแล้วสัตว์เกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเขามองอยู่นะลงหลุมเหรอ
โดดท่อโชว์เลยไงนนท์สวยเลย
ผมว่าเขารู้เลยเว้ยไอ้นนท์มันทำตัวแปลกๆเว้ย
รู้แล้ว
เป็นผมนะเมื่อกี้
พี่นักฆ่ามืออาชีพเราจะทำยังไง
เป็นผมเมื่อกี้นะตัวดำตายตั้งแต่ข้างล่างแล้วไอ้เหี้ย
ห้องพักเหรอ อ๋อนี่ไงห้องศพ โคตรไกล
แต่เพราะเขาอยู่กับติงตลอด
จบแล้ว
คือคนกำลังจะกดโหวตว่าไม่เห็นทีเดียว
เอาจบได้ไงอ่ะ
quest เสร็จมั้ง